เกิดมีคดีมีค่าปรับนะครับ เมาแล้วขับอะไรพวกเนี้ยขับรถผีรถเถื่อนอะไรพวกซื้อรถผีรถเถื่อนมาขับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาได้ สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม ช่วงนี้มีฝนนะครับ มืดครึ้มนะครับ แต่เช้าช่วงนี้ฟ้าไม่ใสเลย วันหยุดเหมือนเดิมนะครับ ถือกล้องถ่ายคลิปก็เป็นวันหยุด คนไม่เยอะนะครับ มีฝนโปรยปลาย กลางร่มหน่อย ปีนี้หนาวนานหน่อยนะครับ เข้าจะเข้ากลางเดือนแล้ว ยังไม่หมดหนาวเลยอากาศอุณหภูมิยังอยู่ที่สิบกว่าองศาอยู่เลยทุกคน ยังเย็นนะครับ มีฝนด้วย ก็มีน้องๆนะครับ สอบถามเข้ามาว่าพี่ พี่ใช้กล้องอะไรถ่ายคลิป แล้วใช้ไมค์อะไรนะครับ ผมก็ใช้กล้องเป็นของกล้องอะไรนะ เขาเรียกว่ากล้อง Action Camera นะครับ ยี่ห้อ ดี เจ ไอ นะครับ ดี เจ ไอ Action ดี เจ ไอ Action สาม ส่วนไมค์ก็ใช้ของ ดี เจ ไอ เหมือนกัน เอ่อ ก็คุณภาพวิดีโอก็ตามที่เห็นในคลิปนะครับ ผมว่ามันคมชัดดีอยู่นะ แล้วก็ไมค์ ไมค์ผมว่าโอเคเลย ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับ เสียงชัดนะครับผม ไมค์ผมก็ซื้อต่อมือสอง หาซื้อต่อมือสองใน แอปซื้อขายมือสองในเกาหลีนี่แหละนะครับผม ถูกนะครับ ถูกกว่าราคาซื้อใหม่ในคูปังอีก โอ้ลม ลมแรงอยู่นะครับเนี่ย อย่างปกติเมื่อ เมื่อก่อนผมถ่ายคลิปนะ ใช้เป็นไมค์ที่ ที่ติดมากับกล้องนะครับ ถ้าเสียงลมอย่างเงี้ย เสียงลมมันจะเข้าไมค์เลย เสียงคนพูดจะไม่ชัดนะครับ แล้ว แล้วมันก็เสียงไม่เคลียร์นะครับผม ก็ใช้สองอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็ เวลาตัดคลิปเนี่ย ผมก็จะ เอ่อ โหลดแอปนะครับ แอปตัดต่อวิดีโออ่ะ มันจะมีแอปของไมค์ ไอ้ของกล้องนี้ด้วยนะครับ เป็นแอป ดี เจ ไอ อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็โหลดแอปนี้เข้ามาแล้วก็มันจะซิงก์กันกับกล้อง เราก็เชื่อมต่อทำการเชื่อมต่อ แล้วก็โหลดไฟล์คลิปนะครับ ลง ลงในแอป แล้วก็ เอาไปตัดต่อในแอปตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ทำในโทรศัพท์นี่แหละ เมื่อก่อนทำในคอม แต่ว่าคอมขายไปแล้ว ก็เลยมาทำในโทรศัพท์นะครับผม ก็ตัดทำตัดต่อทำง่ายอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของของการขับรถขับเรือในเกาหลีนี่แหละนะครับสำหรับแรงงาน อี เก้า ที่มา อี เก้า แล้ว บางคนอยากจะขับรถซื้อรถขับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะเอาประสบการณ์จากคนรอบตัวของผมเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราจะมีรถขับมีได้ไหมนะครับ ต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ต้องต้องเป็นความรู้ที่ต้องรู้เลยนะครับสำหรับ น้องๆที่กำลังจะเข้ามาทำงานที่เกาหลีนะครับมองน้องๆมือใหม่นะครับ แล้วก็อยากจะมีรถขับ อยากจะซื้อรถขับในเกาหลีเนี่ยนะครับ ต้องฟังนะครับผม เพราะว่ามันมีผลกับเราโดยตรงเลย ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเพื่อนที่ทำงานกับผมเนี่ยเขา ได้ซื้อรถขับนั่นแหละนะครับ แล้วคราวนี้ ขับรถนะครับซื้อมาใหม่ๆวันแรกก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับไปเฉี่ยวชนกับ คนเกาหลีนะครับ ทำให้ มีคดีเป็นคดีความนะครับแล้วก็เสียค่าปรับเป็นล้านกว่าวอนนั่นแหละนะครับล้านกว่าวอนก็ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาท สามหมื่น นี่ครับเสียค่าปรับแล้วคราวนี้ มันจะมีผลตอนตอนที่เราต่อวีซ่านะครับต่อปีสิบเดือนอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาอยู่นะครับต่อได้แต่ว่ามีปัญหานะครับนิดหน่อยมีปัญหาแล้วมันก็เป็นกรณียกยกเว้นเป็นกรณีด้วยนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าหนักหน่อยเป็นพวกเมาแล้วขับอะไรเงี้ยก็ต่อต่อวีซ่าได้อยู่นะครับต่อปีสิบเดือนได้ปกติแต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนกลับเข้ามาแท็กสองนะจะไม่สามารถต่อแท็กสองได้นะครับ สอบใหม่ได้ไหมอันนี้ก็ไม่แน่อ๋อ ก็คงจะคิดว่ายากนะครับเพราะว่าวีซ่าจะไม่ออกเหมือนเดิมเพราะว่า ตัวนี้มันจะไปลงมันจะไปขึ้นอยู่กับตมแล้วนะครับผม วีซ่าก็จะไม่ออกแล้ว สอบได้แหละสอบได้เรียนได้สอบได้ปกติแต่ว่าวีซ่าจะไม่ออก มันก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็ ตอนที่ เพื่อนผมต่อต่อต่ออายุวีซ่าปีสิบเดือนเนี่ยไม่ใช่ว่าต่อได้ทีเดียวปีสิบเดือนนะครับตอนแรกจะได้ปีหนึ่งก่อนพอต่ออีกที่เหลือสิบเดือนก็จะเสียค่าค่าต่ออีกนะครับทุกครั้งที่ต่อวีซ่าจะมีค่าธรรมเนียมนะครับผมประมาณสักแสนวอนไม่เกินแสนวอนนะครับหรือว่าห้าหมื่นหกหมื่นนี่แหละนะครับผมอันนี้ผมก็เดินมาโรงงานว่าจะมาซ่อมจักรยานนะครับซ่อมจักรยานไว้ใช้ บรรยากาศเงียบๆไม่มีแสงแดดนะครับช่วงนี้ยังมีฝนตกอยู่นะครับ ซื้อได้นะครับรถอ่ะซื้อขับได้แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงนะครับ เรื่องของใบขับคงใบขับขี่อะไรพวกเนี้ย ใบขับขี่ต้องมีต้องทำก่อน บางคนก็ลืม นึกถึงเรื่องนี้นะครับไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรเงี้ยเวลาเกิดปัญหามาก็มาเสียดายทีหลังแก้อะไรไม่ได้อยากจะต่อวีซ่าอยากกลับอยากจะกลับมาทำงานที่เกาหลีต่อก็ทำไม่ได้นะครับทั้งที่บางคนเอ่อไม่ได้มาทำงานเจอโรงงานดีๆแล้วนะครับ โรงงานดีเงินดีเถ้าแก่ดีทุกอย่างดีไปหมดแต่ว่ามาเสียอย่างเดียว นะครับเรื่องที่ตัวเองขับรถแล้วเกิดเกิดมีคดีมีค่าปรับนะครับ เมาแล้วขับอะไรพวกเนี้ยขับรถผีรถเถื่อนอะไรพวกซื้อรถผีรถเถื่อนมาขับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับเป็นพาน่าจะพายุนะครับผมไม่รู้ว่าฝนหรือพายุปกติแต่ว่าน่าจะพายุแหละเพราะว่ามัน สองสามวันแล้ว นี่กลางร่มก็บรรยากาศไม่สวยแต่ท้องฟ้ามันก็ไม่สวยถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดินรอบๆสวนนี้สักรอบหนึ่งก่อน อยากจะฝากน้องๆนะครับที่กำลังจะเข้ามาทำงานเกาหลีนะครับผม เรื่องนี้ก็สำคัญอยู่นะนะครับซื้อรถขับขับได้หลายคนก็ซื้อรถขับแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับมันก็แล้วแต่คนนะครับมันว่ากันไม่ได้หรอกบางคนเขาก็มีความจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อยากอยากจะลองขับในขับรถในต่างประเทศดูนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่ว่า เราอย่าลืมว่าเราเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างด้าวนะครับทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ มันเป็นผลกระทบกับผลประโยชน์ของเรานะครับ ทำแล้วเราจะเสียอะไรตรงไหนไหมนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงคิดนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันเสีย เกิดเสียหายอะไรขึ้นมาแล้วมันก็แก้ไขยากนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผม คิดว่าก็คงมีประโยชน์แหละนะครับผม ว่ามันเกิดกับเราโดยตรงอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนต่างด้าวไม่ใช่คนเกาหลีนะครับ คนเกาหลีเขาเกิดอุบัติเหตุเขาก็เสียค่าปรับอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงเขาก็คือคนเกาหลีอยู่ดีนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราอ่ะ บางทีเราจำเป็นต้อง บางทีเราอยากจะมาทำงานต่อนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับผม มันก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ซื้อรถซื้อเรือก็ต้องดูให้ดีว่าเป็นรถถูกกฎหมายหรือเปล่า รถผีรถเถื่อนหรือเปล่านะครับ มีทะบงทะเบียนไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปที่โรงงานละไปซ่อมจักรยานหน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ใครดูคลิปอุ้มเขยภูเก็ตแล้วก็ช่วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ